วันอังคารที่ 1 กันยายน 2563 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงาน คนที่ทำงานในธุรกิจ การขนส่งการเดินทาง การสื่อสารคมนาคม ธุรกิจเหล่านี้ล่ะค่ะ มีแนวโน้มที่ดี สามารถพัฒนางานให้ดีกว่าเดิมขึ้นได้ อาจจะมีบางจังหวะที่หยุดชะงักหรือติดติดขัดขัดไปบ้าง แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรมากนัก คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการขาย ก็ให้ลองติดต่อกับลูกค้าเจ้าเดิมๆนะคะ หรือคนที่เคยใช้บริการมาก่อนค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะซื้อบริการหรือซื้อสินค้าของเราอีกครั้งก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำช่วงนี้มีแนวโน้มจะได้งาน ได้ข่าวดีเรื่องงานค่ะ แต่อาจจะได้ไปทำงานในที่เก่าๆ ที่เดิมๆ งานเดิมๆที่เราคุ้นเคยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน รายได้ก็พอมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถ้าหวังเงินก้อนใหญ่อาจจะไม่ได้ตามที่หวัง ถ้าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าเกิดความรู้สึกท้อแท้ให้อดทนค่ะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าถ้าเรามุ่งมั่นลุยกับสิ่งที่ทำอยู่ให้เต็มที่ เราก็จะสามารถพบกับความสำเร็จได้นะคะ ขอให้ใช้ความอดทนให้มากๆ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ เอาอกเอาใจกันดีค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกัน เป็นคู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเป็นคนคอยดูแลห่วงใยเอาใจใส่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างจะขี้อ้อนให้อีกฝ่ายดูแลนะคะ ส่วนคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ ควรหันหน้าเข้ามาปรึกษาหรือปรับความเข้าใจกัน เปลี่ยนจากการพูดมาเป็นการฟัง ฟังให้เยอะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด เป็นโอกาสที่ดีค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุย สานสัมพันธ์ เป็นการคุยกันลับๆ แบบคุยกัน2ต่อ2 แต่ก็มีความเข้าใจกันดีนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของระบบหายใจต่างๆ รวมถึงเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเบลอๆมึนๆได้ ส่วนใครที่สูบบุหรี่ ช่วงนี้ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ถ้าอยากจะได้โชคลาภ ก็สามารถที่จะไปบนบานศาลกล่าว ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือศาลตายายได้นะคะ มีโอกาสได้โชคลาภจากท่านค่ะ หรือคุณอาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆ จากการหยิบยื่นให้ อาจจะเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินของมีค่า จากคนที่แก่กว่า อาจจะเป็นเจ้านาย หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ